แม่ที่สุดหนูไม่อยากให้แม่ด่าหนูแม่ด่าหนูตรงไหนแม่บอกว่าไม่ให้หนูไปเล่นทรายบอกแล้วใช่ไหมว่าทรายมีพยาธิหนูรักแม่ที่สุดแล้วแม่ไม่เชื่อหนูแม่ไม่เชื่อหนูตรงไหนแม่แท้ก็ไมฟังหนูด้วยที่หนูพูดอะไรอ่ะแม่ไม่ฟังยังไงแม่บอกหนูว่าห้ามเล่นทรายเพราะว่าในทรายมีพยาธิถูกไหมหนูรักแม่ที่สุดอ่าแล้วทีนี้หนูคันแล้วหนูทําไงแม่ว่าเธอไม่รักแม่ หนูจะรักแม่ที่สุดแล้วหนูจะไม่เล่นอีกแล้วค่ะเห็นไหมหนูพูดกับแม่อย่างนี้มากี่ครั้งแล้วคือ,อนะคะไม่ต้องขึ้นมานี่ทรายเต็มตัวเออหนูอยากหนูอยากนอนอ่ะไม่นอนหนูอยากให้แม่กอดหนูอ่ะกอดหน่อยกอดหน่อยมันกอดไหมเนี่ยมันควรกอดไหมเนี่ยเออไม่กอดกอดนั่นคันมากไหมไม่มากค่ะไม่อร่อยค่ะคัน แล้วเมื่อกี้บอกว่าอะไรแสบแสบเพราะอะไรหนูรักแม่หนูไม่การแล้วค่ะหนูรัก,กแม่ที่หลังจะฟังไหมว่าใครเขาเคยให้ไปเล่นน้ํากับทรายอย่างนั้นนะ่ะเราไปถูอย่างนั้นนะ่ะมันถูกไหมล่ะมันมีพยาธิอยู่ในทรายรู้ไหมเมื่อตอนกลางวันก็เหมือนกันเห็นไหมไปนั่งดินนะ่ะเห็นไหมเล่นน่ะเล่นได้แต่ต้องอาบน้าําแล้วดถูอ่ะไปเล่นเราไปเกลือก,กันนะแม่บอกกี่ครั้งกี่หนแล้วว่าไม่ให้เล่นขอบคุณแม่ เนี่ยมันเข้าไปอยู่ในสมมติมันเข้าไปอยู่ในเนี่ยมันเข้าไปอยู่ในเนื้อเนี่ยมันฝังไปในเนื้อทํางไงอ่ะเม็ดทรายอ่ะอหนูรยกแม่ค่ะหนูไม่อยากตายมันไม่ตายหรอกแต่ว่าต้องเชื่อถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวได้ตายแน่ๆถ้าหนูยังดื้อย,อย่างเนี้ยห,หนูเชื่อแม่ค่ะเชื่อจริงหรือเปล่าค่ะแม่ว่าจะ้หนูฟังเลยนะคะ อ้าวเข้าใจไหมที่หลังจะไม่ทําอีกแล้วนะหนูสัญญาแม่ค่ะหนูสัญญากี่รอบแล้วลูกเอารอบเดียวก็พอค่ะรอบเดียวก็พออะไรหนูสัญญาเป็นสิบรอบแล้วรู้ไหมว่าหนูจะไม่รื้อแบบนี้หนูไม่สัญญาหนูสัญญาเงียบสัญญาแม่แล้วไปนอนก่อนหนูเงียบก่อน ห,หนูไม่อยากหายไข้หรือ,อยังหายแล้วค่ะแล้วมันแสบไหมล่ะหนูยังไม่สุดค่ะหายแสบยังเนี่ยยังหายแล้วค่ะโอ้เราจะเชื่อแม่ไหมคราวนีวน้ะแสบใช่ไหมล่ะไม่อยากนะไปหามหมอไหม,ไม ทำไมให้หมอดูไงเอายาเช็ดออกเนี่ยเล่นอะไรมีจะต้องไปหาหมอทั้งนั้นเลยแล้วก็กลัวหมอ,อมหมอเขาเอาหนูเจ็บหมอก็ไม่เห็นเคยทําหนูเจ็บสักทีเลยหมอเขาเข็มีฉีดหนูเจ็บมากมาหนูไม่อยากนูเข็มฉีดฉีดตรงไหนหมอเข็มฉีดตรงไหนจุด แย่มากเลยแหละลกูกอไม่เยอกี่ถ้าหนูไม่อยากไปหาหมอหน,หนูก็อย่าเล่นซนแบบเมื่อกี้ค่ะคุณแม่ถ้าเล่นซนแบบเมื่อกี้นะละสายมันก็จะแบบไปฝังอยู่ในเนื้อน่ะแล้วหนูก็คันเห็นไหมคันแล้วก็แสบถ้าแสบคราวนี้ต้องไปหาหมอให้หมอเอาน้ํายาล้างออกหมอก็จะเอาอยิ้ยาแสบลาดหนูหนูเอาหนู หนูได้ครั้งเดียวก็พอค่บคุณแมน่นี่มันหลายครั้งแล้วนะคลูก <c oughs> หนูอยากให้แม่กอบลูกเงียบ